ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าดูปุ๊บ แล้วก็เลื่อนหนีปั๊บแล้วก็คอมเมนต์มาว่าจะรับซื้ออย่างงู้นไหมอย่างนี้ไหมอย่างนี้นะครับ ผมต้องบอกลักษณะเหรียญก่อนนะครับว่าจะซื้อ อีกอย่างคือผมจะไม่ค่อยที่ยังไม่อยากจะรับซื้อตอนนี้หรอกครับเพราะว่า มีคนไหว้ผมตั้งเยอะแล้วตั้งแต่ สมัยผมที่อยู่แพงที่แนะนำคลิปเก่านู่นแหละครับเขาว่าให้ผมว่าไม่รับซื้อจริงๆแล้วจะมาพูดทำไมอย่างนั้นนะครับ จริงๆผมก็อยากจะรับซื้ออยู่หรอกครับแต่อาจารย์ผมบอกว่าอย่าพึ่ง ถ้าเรายังไม่แน่ใจว่า เรามีเงินพอหรือไม่จริงๆแล้วคือผมไม่มีเงินเงินไม่พอจริงๆหรอกครับผมถึงไม่ประกาศที่จะรับซื้อแต่ที่ผมมาพูดอยู่ มาบอกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนี่คือให้พี่ๆเพื่อนๆและน้องๆทุกคนเก็บเหรียญไว้ก่อนครับ เรายังมีโอกาสเยอะแยะครับที่จะ ขายครับหรือว่าหวังกำไรในวันข้างหน้านะครับ สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทสองเหรียญนี้ต่างพศนะครับท่าน ผลิตเยอะทั้งสอง เหรียญเลยนะครับผลิตเยอะมากๆด้วยครับเป็นร้อยกว่าล้านเหรียญเลยนะครับสำหรับสองเหรียญนี้ แต่ที่ผมเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูเนี่ยก็เพราะว่า เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ว่ามันจะหาได้ง่ายๆอย่างที่คิดแล้วนะครับหายากมากเลยนะครับ เพราะว่ากองกระสาบ ก็จะเก็บเข้าคลังกันหมดแล้ว กองกระสาบจะเก็บไปทำลายแล้วท่านอย่างอื่นออกมาครับ <coughs> มันคงจะเหลือเฉพาะ อดีต ที่เราจะจดจำกันทุกวันนี้แหละครับว่า มันจะเป็นไงมั่งครับมาดูเหรียญแรกนี่ครับนี่ครับ ดูด้านหน้าพระองค์ท่านครับคือภูมิพลอดุลยเดชนะครับท่าน ส่วนด้านหลังคือรัชกาลที่เก้าครับท่านนี่ครับเราดูเหรียญต้องดูอย่างนี้ครับ บรมรูปของพระองค์ท่านดูสิครับ โอ้ ดูสิครับบรมรูปของพระองค์ท่านอันนี้มันหลุดออกไปหมดแล้วครับเนี่ยใช้งานมาเยอะยับเยินเลยครับเนี่ยมันไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับเนี่ย แต่มันดูดีๆคือนี่ครับตรงขอบนี่นะครับขอบ นิกเกิลสีเงินแล้วก็ สีทองนี่แหละครับ มันจะแยกออกจากกันครับเหมือนกับเป็นรอยแตก หรือว่ารอยไส้แตกเหรียญไส้แตกอะไรประมาณนั้นนะครับดูดีๆนะครับเนี่ยนี่นะครับราคาครับ ราคามันอยู่ประมาณนี้แหละครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะไอ้รอยแตกนี่นะครับนี่ครับ มันจะไม่เป็นทุกเหรียญนะครับมันจะมีบางเหรียญที่เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ด้านหลังห้องท่านครับด้านหลังนี่ครับคือประเทศไทยแล้วก็ออกสอนบิวสี่ตัวครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับท่าน ส่วนด้านล่างก็สิบ บาทแล้วก็สิบครับ ดูสิครับ โอ้เหรียญนี้ไม่สมบูรณ์แบบแล้วครับเนี่ย วัดอรุณราชวรารามครับดูที่มันลบออกกันหมดแล้วครับเนี่ยเป็นรอย ลบเลือดออกหมดแล้วครับนี่ไม่เห็นอะไรเลยครับนี่ดูสิตรงนี้ครับรอยนูนอยู่ตรงกลางนี้ก็ไม่เห็นแล้วครับ คือพูดง่ายๆก็คือมันลบทิ้งออกไปหมดแล้ว แล้วมาดูขอบเฟืองดีกว่าครับมันเป็นยังไงบ้างสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ย นี่ครับ สามสิบเอ็ดเหรียญเอ้ยสี่สิบเจ็ดเหรียญนี้นะครับดูสิครับเนี่ย ก็มีบูบูบี้บี้ครับสงสัยเหรียญนี้จะเก็บไม่ได้ซะแล้วครับท่าน ถ้าท่านจะเก็บต้องหาที่มันเหรียญ ดีกว่านี้ครับพูดง่ายๆก็คือดูท่าน นี่ครับ วัดอรุณนี่ครับวัดอรุณราชวรารามนี่ครับมันลบหายไปหมดแล้วตรงนี้นะครับ มันคงเก็บไม่ได้แล้วครับสำหรับเหรียญนี้ครับผมก็ไม่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูครับฝั่งนี้บรมรูปพระองค์ท่านก็ลบออกเกือบหมดแล้วครับ แต่ก็มีรอยนูนครับเพราะมันเสียนเล็บมันนูนเห็นแน่นอนครับแต่ถ้ามีรอยแตกแยกแบบนี้ครับแล้วก็ บรมรูปยังใสปิ้งอยู่อย่างนี้แล้วก็ นี่ครับ วัด วัดอรุณจะเป็นแบบนี้แต่สวยงามแบบปกติแบบเหรียญนี้ครับนี่ครับแบบเหรียญนี้ครับเนี่ย ถ้าสวยงามแบบเหรียญนี้ครับโอเคครับเก็บได้ครับรอยนูนเห็นชัดเจนเลยครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับบรมรูปของท่านชัดเจนแบบนี้ครับเก็บได้ครับแต่เหรียญนี้เก็บไม่ได้ครับเปรียบเทียบดูเลยครับเนี่ย มันแทบจะไม่เห็นอะไรแล้วใช่ไหมนี่ครับฝั่งนี้แล้วก็ด้านหลัง มันลบเรียนไปหมดแล้วครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดส่วนเหรียญนี้ครับ เห็นชัดเจนครับสวยงามมากเลยครับเหรียญนี้ดูที่ขอบพุงขอบเฟืองก็ยังปกติครับเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ ผลิตพอๆกันแหละครับเป็นร้อยร้อยกว่าล้านเหรียญพอๆกันเลยครับสำหรับสองพศนี้ ส่วนปีนี้คือประเทศไทยออกสอนเบียร์ก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่าน ดูสิครับ ยังใสวิ้งอยู่เลยครับนี่สวยงามมากครับเหรียญนี้ไม่ผิดปกติอะไรตรงไหนเลย ส่วนด้านล่างสิบบาทก็สิบสิบครับ ถ้าท่านจะเก็บครับสองเหรียญนี้ให้เก็บปีพศสองพันให้เก็บแบบสมบูรณ์แบบแบบเหรียญนี้ครับท่านจะดูให้ง่ายๆเลยครับเนี่ย มาดูเปรียบเทียบกันดูนะครับนี่ระหว่าง ขวามือกับซ้ายมือครับ อยู่ซ้ายมือนี่เก็บไม่ได้ครับท่านเหรียญนี้นะครับนี่ครับเหรียญนี้ที่หลุดมือพวกนี้นะครับนี่เหรียญนี้ครับ นี่ครับดู มาดูเหรียญนี้ดีกว่าครับเนี่ย เห็นชัดเจนเลยครับมันผิดแปลกแตกต่างกันตรงไหนครับ นี่ครับเหรียญซ้ายมือมันต้องเก็บแต่เหรียญขวามือนี่เก็บได้ครับท่านเพราะสมบูรณ์แบบจริงๆเลยนะครับ